สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาดูอะไรอีกแล้วค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวกอันใหญ่ค่ะ เก็บคนเดียวไม่ทันค่ะ บริเวณนี้ จะขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนาค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านค่ะ